เอ้า ทำไมมาสายกันจังอะ
สวัสดี ก็
ก็ไอโอ๊ตอะดิแม่งตื่นสายอ่ะ
โอ้ยขอโทษ
เฮ้ย ทำไรอะไรอะทำไมสวยจัง
สวยปะ
สวยดี
เอาก็แม่ซื้อให้ของขวัญวันเกิดอะใส่มาโรงเรียนหน่อย
อ๋อ
ไปไปกันเร็วๆจะเข้าแถวแล้ว
โรงเรียนเราไม่อนุญาตให้นำของมีค่ามาโรงเรียนนะคะ
ขอโทษครับพอดีว่าผมลืมถอดเดี๋ยวจะเก็บใส่กระเป๋าครับจะไม่ใส่มาอีกแล้ว เก็บใส่กระเป๋าให้หน่อยได้ปะ
เก็บไว้ให้ดีๆด้วยนะคะ
เข้าแถวเลย
เอ้ยเอิญ เอิญ ฮะเร็ว
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ เออคาบต่อไปเรียนอะไรวะ เรียนหนังสือ อ๋อนะแล้วจ้างหนังสือเรียนวิชาอะไร 5 บาท5 บาท
ก็เรียนสังคมไง
ไม่รู้ไม่รู้ ว่ามันน่าวิชา
วิชาอะไรสังคม
ไม่ใช่มีกันบ้านด้วยเหรอมีดิ
ไม่ได้ทำจ้า
ลืมเหรอ
ภาคคณิตเสร็จยัง
ยัง โหแกเสร็จแล้วเหรอ
แต่มันโอ้โห
เจออะไรอ่ะ หาอะไรอ่ะโอ๊ย หาอะไรอ่ะ
นี่เห็นกำไรเราปะ
ลืมเอามาหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยหาตอนกลางวันก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
กำไรผมหายอะครับ
แล้วใช่ไหมว่าอย่าเอามาโรงเรียน เห็นผลที่ตามมาหรือยัง ว่ามันเป็นยังไง
ผมไม่ได้ตั้งใจทำหายครับ
ไม่เป็นไรค่ะโอ๊ต เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เจอไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมีการตรวจกระเป๋าของนักเรียนทุกคนนะคะ ให้นักเรียนเอากระเป๋าขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะค่ะ เฮ้ยนั่นใช่กำนันของโอ๊ตปะ
ขอดูหน่อย
เฮ้ยนี่มันกระเป๋าเอิญนี่
เอิญหนูได้เอาสร้อยข้อมือของเพื่อนไปหรือเปล่า
หนูไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะคะ
แกจะไม่ได้เป็นคนเอาไปได้ไง ก็เห็นอยู่ว่านี่อยู่ในกระเป๋าแกอะ
ก็เราไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆ
ก็มันอยู่ในกระเป๋าแก
เราเป็นเพื่อนแกแท้ๆทำไมถึงไม่เชื่อใจกันเลยวะ
เอาก็มันอยู่ในกระเป๋าจะให้คิดยังไงอะ
ไม่ต้อง ใจเย็นๆ เดี๋ยวครูช่วยหาความจริงอีกทีนึง ไป ออกไปก่อน
สู้ๆนะเอิญเราเป็นกำลังใจให้
ก็เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้เป็นคนทำอะ
ครูคะหนูไม่ถึงกระเป๋า ขอบใจมากค่ะ รู้แล้วนะว่าใครเอาสร้อยข้อมือของเขาโอ๊ตไป เชิญค่ะ เพื่อนๆที่จริงอ่ะ เราเป็นคนเอากำไรข้อมือของโอ๊ตอ่ะไปใส่ไว้ในกระเป๋าเอิญเองแหละ เราขอโทษนะเว้ย เราไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย
อุ้ยทำไมนาน
ก็นะที่เราไม่เชื่อใจแก
อย่าทำแบบนี้กับเราอีกนะเว้ยเขาโอ๊ต
เราขอโทษเออ
เอ้า พวกแกไม่โกรธเราแล้วเหรอ
ไม่โกรธแล้วเพื่อนกันแท้ๆเออ
เดี๋ยวช่วย เอาช่วยด้วย
ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่จำเป็นต่อทุกคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ในระดับใดก็ตาม ทั้งนี้หากคนในสังคมขาดคุณธรรมเมื่อใด สังคมก็จะวุ่นวาย ไม่สงบ คนจะเอารัดเอาเปรียบกัน และเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น จนก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆ ตามมาอีกมากมาย